วันนี้ผมมา 1 คน 1 คันก็ตกที่ 50 บาท สวัสดีทุกๆคนนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกมวกเหล็กเนาะ ในอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี วันนี้ผมพาทุกคนมาอัปเดตบรรยากาศน้ำวันที่ 14 มิถุนายนนะฮะก็เป็นช่วงกลางๆเดือน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของน้ำ ในลำธารวันนี้ครับ นักท่องเที่ยวไม่เยอะนะ เพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนาะน่าจะปีที่แล้วหรือไม่กี่เดือนที่ผ่านมา มีโอกาสได้มาเที่ยวที่นี่ ซึ่งปกตินักท่องเที่ยวจะค่อนข้างเยอะมากๆครับทุกคน แล้วก็พอวันนี้ผมมาถึงก็พบว่า ประตูทางเข้าของ น้ำตกนั้น มีนี่ครับ ค่าเข้าก็คือ ค่ายานพาหนะ 30 บาท แล้วก็ค่าเข้าบุคคลก็คือคนละ 20 บาทนะทุกคนก็คือวันนี้ผมมา 1 คน 1 คันก็ตกที่ 50 บาท นักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างที่จะบางตานะทุกคนเนี่ยไม่ค่อยเยอะมาก ไม่ค่อยเยอะมาก ก็ถ้าใครอยากมาเที่ยวที่นี่ก็ปักหมุดว่าน้ำตกมวกเหล็กครับ รถยนต์ 30 บาทย้ำอีกครั้งครับ แล้วก็ค่าเข้าคนละ 20 บาทเนาะนี่แล้วก็บรรยากาศน้ำตกช่วงนี้ ถือว่ายังมาไม่เยอะนะทุกคนมาแค่ด้านซ้ายด้านเดียว แต่ว่าด้านขวาอีกด้านหนึ่งอ่ะ ยังไม่มาปกติ น้ำตกที่เนี่ยเขาจะเป็น ม่านน้ำตกที่แบบว่าเนี่ยขาวๆแบบเนี้ยยาวจนถึงฝั่งนู้นเลย อาจจะรอสัก น่าจะเดือนหน้าเนาะน้ำน่าจะเต็มที่กว่านี้ วันนี้ก็เลยเก็บบรรยากาศ มาให้ทุกคนรับชมกัน เป็นแบบนี้ นักท่องเที่ยวก็ยังไม่เยอะมากครับทุกคน เพราะว่าอากาศไม่ค่อยร้อนแล้วแดดไม่ค่อยมี เพราะว่าฝนตกตกหยุดหยุดครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนเนาะ อย่าลืมนะครับ น้ำตกมวกเหล็ก ไว้แวะมาเที่ยวกันครับผม